มาดูเพื่อนๆผมจะแนะนำนะบางคนยังข้องใจอยู่อยากรู้ว่าเอ๊ะเนื้อตัวนี้คือเนื้อส่วนไหนของวัวนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเนื้อปอกคอนะมันจะไม่มีมัน ครับตัวนี้จะไม่มีมันนะเพื่อนๆนะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยเนื้อจะไม่มีมันจะไม่มีมันแทรกเลยครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วทีนี้มาดู เนื้อสามชั้น เนื้อสามชั้นตัวนี้นะครับตัวนี้คือเนื้อสามชั้น สามชั้นจะมีมันแทรก ตัวนี้จะทำให้น้ำซุปอร่อยครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเนื้อสามชั้นบางคน งงอยู่ว่า เนื้อ ส่วนไหนของวัวครับตัวนี้เขาเรียกว่าเนื้อสามชั้นครับนะเพื่อนๆนะลองดูตัวนี้จะทำให้น้ำซุปอร่อยครับ ตัวนี้ก็จะทำให้น้ำซุปไม่อร่อยเท่ากับเนื้อสามชั้นเพราะว่าความมันจะไม่ค่อยมีเหมือนเนื้อสามชั้นพวกนี้เวลาต้มเสร็จปุ๊บน้ำซุปมันจะขับออกมา มันจะเปล่ง ความหวานความมันออกมาในตัว เนื้อนะครับเอาลองบีบให้พี่ดูดิบีบบีบบีบ บีบบีบ เนี่ยเห็นไหมนี่น้ำจะไหลออกมาเนี่ยแบบนี้ครับตัวนี้จะทำให้น้ำซุปนี่อร่อย จะทำให้น้ำซุปนี่มีความหวานความมัน แล้วมีความหอมด้วยถ้าคนกินเนื้อ เชิญนั่งครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับเวลาตุ๋นเนื้อเวลาต้มเนื้อผมทำคลิปไปหลายรอบแล้วให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆสนใจหลายคนทักเข้ามาในเพจเต๋าแตกซิกสนใจเครื่องเทศสนใจซอสแตกซิกนะครับ สนใจแกลลอนใหญ่ก็มีนะครับนะตัวเนี้ยสำหรับร้านค้าครับอ่ะโอเคเพื่อนๆเวลาเราต้มน้ำซุปเนี่ยครับเวลาเราต้มน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยว เราหย่อนเนื้อลงไปครับยิ่งหย่อนเยอะเท่าไหร่ความหวานความหอมของน้ำซุปก็ยิ่งจะทวีคูณขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ครับ ในเมื่อเวลาเราทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแน่นอนเราจะมีอะไรบ้างมีเครื่องเทศมีซอสที่เราต้องใส่เข้าไปครับทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องมีซอสมีเครื่องเทศพอใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราใส่วัตถุดิบที่เราจะเอามาลงก็คือพวกเนื้อสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นแพะเป็นแกะยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่ความหวานความหอมของน้ำซุปมันก็ยิ่งจะชูขึ้นมา ยิ่งจะอร่อยครับไม่ต้องแปลกใจว่าร้านไหนที่ว่า ลูกค้าเยอะๆเพราะเขาใส่เนื้อเยอะยิ่งใส่เนื้อเยอะน้ำซุปเขายิ่งเป็นต่อยิ่งอร่อยครับแล้วความเข้มข้นของน้ำซุปก็จะทวีคูณขึ้นมานะครับนะยิ่งใช้ของสดยิ่งอร่อย คืออยากจะแนะนำเพื่อนๆเวลาเราขายของแน่นอนยิ่งวันนี้ชั่วโมงนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ยขายของลูกค้ากำลังจะเข้าฝนตก ฟ้าร้องลูกค้าไม่เข้าน้ำซุปมันเหลือเยอะเหลือเยอะเรามีวิธีการเก็บ ผมก็มีคลิปบอกอยู่ว่าเก็บยังไงไม่ได้เอาไปทิ้งครับน้ำซุปเรากว่าเราจะเคี่ยวกว่าเราจะขับความหวานความกลมกล่อมมันออกมาจาก เนื้อเนี่ยเพราะเราลงเนื้อเยอะวัตถุดิบเราลงเนื้อเยอะเราจะเอาน้ำซุปนั้นไปทิ้ง ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บไว้น้ำซุปเนี่ยกว่าเราจะขับจะเคี่ยวมาได้ หลายๆคนขายไม่หมดตอนเย็นเอาทิ้งไม่ใช่นะครับเพื่อนๆนะครับนะคือว่าต้นทุนเราทั้งนั้น คืออยากจะแนะนำเพื่อนๆลองเข้าไปดูในคลิปผมนะผมสอนวิธีการทำมาอยู่ว่าทำยังไงครับ เอาง่ายๆเปรียบเทียบระหว่างเราแกงเขียวหวานกับเนื้อเนี่ยเวลาเราแกงเขียวหวานหรือทำกับโคงกับข้าวเอาไปขายเป็นหม้อเป็นหม้อตลาดพอตักขายตักขายตักขายไม่หมดเหลืออยู่ครึ่งหม้อขายหมดเหลืออยู่ครึ่งหม้อเขาก็ไม่เอาไปทิ้งแล้วครับครึ่งหม้อนี้เขาต้องเอามาขายต่อเพราะต้นทุนเขาทั้งนั้น น้ำซุปเราก็เหมือนกันน้ำซุปเราอร่อยอร่อยหอมหอมหวานหวานนัวๆที่ว่ามันเปล่งความหวานความมันของเนื้อออกมาแล้วเนี่ยเราขายไม่หมดก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับ ผมมีวิธีคลิปวิธีบอกอยู่อ้าวเพื่อนๆคนไหนสนใจซอสแตกซิกนะครับลองทักเข้ามาในเพจเต๋าแตกซิกนะครับ หรือผมจะให้เบอร์โทรตัวเนี้ยครับเบอร์โทรโทรเข้ามา พอโทรเข้ามาน้องๆเอ็มก็จะให้ตอบให้ทักเข้ามาตรงกล่องข้อความ นะครับจิ้มเข้ามาตรงกล่องข้อความตัวนี้ครับจิ้มเข้ามาเลยกล่องข้อความ แล้วน้องๆเขาจะค่อยๆทยอยไล่ตอบครับเขาจะตอบตั้งแต่คนที่ทักเข้ามาทีแรกก่อน เดี๋ยวจะหลุด เขาจะแชทกันอยู่จะสนทนากันอยู่เพราะว่ากว่าจะสนทนาจบก็คือว่าต้องโต้ตอบกันในราคาเท่าไหร่ สรุปยอดว่าส่งเท่าไหร่ ขวดนี้เท่าไหร่ ขวดนี้เท่าไหร่ เครื่องเทศถุงนี้เท่าไหร่ครับเขาจะสรุปให้แล้วก็จะส่งไปแล้วก็เราก็โอนเงินเข้ามา แล้วก็จะแพ็คสินค้านั้นไปให้ เจ้าที่อยู่ตรังอยู่หาดใหญ่อยู่เชียงใหม่อยู่เชียงราย แต่ละพื้นที่ครับค่าขนส่งก็จะไม่เท่ากันครับไม่ต้องกลัวนะครับเพจเต๋าแตกซิกนะครับทักตอบทุกคนแต่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าแอดมินเขาไม่อยากให้พลาดสำหรับคนที่ทักเข้ามาก่อนครับโอเค บางคนยังทำไม่เป็นนะครับ วิธีทักเข้ามาในเพจเต๋าแตกซิกทักยังไงทักตรงกล่องข้อความเท่านั้นนะครับ กล่องข้อความครับบางคนก็รุ่นเดอะแล้วป้ารุ่นลุงทักไม่เป็นไม่เป็นไรให้ลูกๆหลานๆลองทำให้ดู ผมเข้าใจครับอยากกินครับโลกโซเชียลเนี่ยเราต้องทันเขาครับ ผมก็ไม่เก่งครับ ผมก็ไม่เก่งจริงๆพวกนี้ครับพยายามทำดูครับเดี๋ยวสักวันเราก็จะเป็นเองครับร้านค้าจะใช้ตัวนี้นะครับแกลลอนใหญ่ 2,600 ใช้แล้วคุ้มครับ กับเครื่องเทศซองนี้ 900 บาทนะแล้วก็ซอสถังนี่แกลลอนนี้ขวดนี้ 2 ลิตร ราคา 300 บาทครับ แล้วก็ขวดนี้ราคา 80 บาทนะครับ ผลิตภัณฑ์ของแตกซิก แล้วก็ เครื่องเทศซองนี้ 55 บาท แถมถุงผ้าขาวบางให้ไปด้วย ให้ไปลองหัดทำกินดูครับ โอเคเพื่อนๆ คนไหนสนใจทักมาในกล่องข้อความเพจเต๋าแตกซิกนะครับ แล้วก็ลองย้อนไปดูในเพจเต๋าแตกซิก มีคลิปวิดีโอทำไว้หลายๆอย่างหลายๆขั้นตอนหลายๆเมนูอยู่โอเค มีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ลองทักเข้ามาในเพจเต๋าแตกซิกแล้วกันคนไหนที่สนใจซอสแตกซิก โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆรีบขายของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย